สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2567 นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางมาหาพระอาจารย์แสงพี่น้อง บ่าวเฒ่าจะมาเปิดดวงนำพระอาจารย์แสงนะครับผม และก็จะนำรายชื่อ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เพิ่นอยากเปิดดวงนะครับ เพิ่นฝากมาเปิดดวงนำบ่าวเฒ่านะครับ กับพระอาจารย์แสงพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันรอรอบหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านะครับ บ่าวเฒ่านะครับผมเอามาจำนวนจำกัดนะท่านผู้ชมเนาะ มันเยอะนะพี่น้อง รอรอบหน้านะครับผม เอาเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ มาเปิดดวงกับพระอาจารย์ก็ถือว่าบ่าวเฒ่าก็ถือว่าโชคดีอยู่พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็จะเปิดพร้อมนะครับ FC ก็จะเปิดนะครับ เปิดให้ FC นำนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมาฟังนะครับ พระอาจารย์เพิ่นจะเขียนให้นำบ่นะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับผม วันนี้เป็นวันพระพี่น้อง เกือบมาบ่ทันพระอาจารย์นะ เพราะว่าพระอาจารย์มันจะไปลงอุโป <laughs> พี่น้อง เอามาฮอดมาถึงแล้ว เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเตรียมรายชื่อนะครับผม นำไปให้พระอาจารย์นะครับ จะได้เปิดดวงให้เนาะพี่น้อง เพื่อมีโชคนะครับ บ่าวเฒ่าก็ถือว่าโชคดีอยู่พี่น้องนะครับ ได้ลอตเตอรี่ 19 ใบนะครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ รายชื่อนี่ครับ บ่าวเฒ่าก็มาเปิดดวงนำพระอาจารย์อีกครับมื้อนี้นะครับ เพื่อได้โชคอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องหลาย จังว่าบ่าวเฒ่าบ่รับเพิ่มพี่น้องนะครับ เพราะว่า FC เพิ่นฝากมาเปิดดวงหลายพี่น้องนะครับผม มาถึงพระอาจารย์สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เปิดดวงหาได้โชคนะครับผม นะครับ เอาเบิ่งรายชื่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ หลายแน่ไปเร็วแน่นะครับท่านผู้ชม ไปเร็วหน่อยนะครับ นี่ครับผม นี่เอานะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับผม
วางให้ชนกัน
ครับ
จับไว้นะ
ครับผม
ตั้งใจอธิษฐานเอาเด้อค่ะ FC
ว่าตามนะ
ครับ
สาธุ
สาธุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
และ FC
และ FC
ขอถวายปัจจัย
ขอถวายปัจจัย
เป็นสังฆทาน
เป็นสังฆทาน
บุญกุศลในครั้งนี้
บุญกุศลในครั้งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศบุญให้
ขออุทิศบุญให้
เจ้ากรรมนายเวร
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 เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้ากายสังขาร
เจ้ากายสังขาร
เจ้าของโรคภัยไข้เจ็บ
เจ้าของโรคภัยไข้เจ็บ
ที่อยู่ในร่างกาย
ที่อยู่ในร่างกาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และ FC
และ FC
ที่ ถวายปัจจัยมา
ที่ถวายปัจจัยมา
เป็นสังฆทาน
เป็นสังฆทาน
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
จงโมทนาบุญ
จงโมทนาบุญ
เมื่อโมทนาบุญแล้ว
เมื่อโมทนาบุญแล้ว
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
ให้กับข้าพเจ้า
ให้กับข้าพเจ้า
และ FC
และ FC
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
และขอแผ่บุญนี้
และขอแผ่บุญนี้
ให้กับเทพเจ้า
ให้กับเทพเจ้า
กับเทพเจ้า
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
ตัวของข้าพเจ้า
ตัวของข้าพเจ้า
และเทพเจ้า
และเทพเจ้า
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
ขอปู่ยมราช
ขอปู่ยมราช
นางแม่พระธรณี
นางแม่พระธรณี
ท้าวมหาราชทั้งสี่
ท้าวมหาราชทั้งสี่
จงโมทนาบุญ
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 เมื่อโมทนาบุญแล้ว
เมื่อโมทนาบุญแล้ว
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ให้กับข้าพเจ้า
ให้กับข้าพเจ้า
และ FC
และ FC
และขอแผ่บุญนี้
และขอแผ่บุญนี้
ให้กับสายยานพญานาค
ให้กับสายยานพญานาค
พญานาโค
พญานาโค
นาคา
นาคา
นาคีทั้งหลาย
นาคีทั้งหลาย
พญาครุฑ
พญาครุฑ
พญามังกร
พญามังกร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลาย
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลาย
ตลอดหมื่นโลกธาตุ
ตลอดหมื่นโลกธาตุ
ทั้งแสนโกฏิจักรวาล
ทั้งแสนโกฏิจักรวาล
ทั้งหกชั้นฟ้า
ทั้งหกชั้นฟ้า
15ชั้นดิน
15 ชั้นดิน
20ชั้นพรหมา
20 ชั้นพรหมา
14ชั้นบาดาล
14 ชั้นบาดาล
จงมีส่วน
จงมีส่วน
แห่งบุญนี้
แห่งบุญนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
และ FC
และ FC
เพื่อเสริมดวง
เพื่อเสริมดวง
เสริมบารมี
เสริมบารมี
ต่ออายุ
ต่ออายุ
ต่อชะตา
ต่อชะตา
เปิดโชค
เปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดดวงมหาเศรษฐี
เปิดดวงมหาเศรษฐี
เปิดความมั่งมี
เปิดความมั่งมี
ให้สมปรารถนา
ให้สมปรารถนา
ทั้งหน้าที่การงาน
ทั้งหน้าที่การงาน
ให้มีความรุ่งเรือง
ให้มีความรุ่งเรือง
ให้คล่องตัว
ให้คล่องตัว
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
สาธุ
สาธุ เอายกมือสาธุท่านผู้ชม
สาธุเด้อค่ะพี่น้อง
นะครับ FC ผู้ที่ฝากไล่ซื้อมาเนาะพี่น้อง
สาธุ
สาธุ เอานะพระอาจารย์จะทำพิธีให้ต่อนะครับท่านผู้ชม
สาธุสาธุข้าพเจ้าขอราธนาญาณบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทพพรหมทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ขอพระองค์ทั้งหลายจงประสิทธิ์ประสาทพรให้บุคคลทั้งหลายที่นำปัจจัยมาถวาย เพื่อเสริมดวงเสริมบารมี เสริมโชคเสริมลาภเปิดการเงิน เปิดการงาน เปิดการทอง เปิดดวงมหาเศรษฐี เปิดโชคเปิดลาภในครั้งนี้ ให้มีความสมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ขอฤทธิ์ดังพระโมคคัลลา ขอปัญญาดังพระสารีบุตร ขอพรอันบริสุทธิ์ของพระอรหันต์ พรอัศสัมพันธ์ของพระปัจเจก พรแม่ตากิจของพระแม่ครูบาอาจารย์จงประสิทธิ์ณการระบัดเนเถิน กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสมหังวัตเนนิจังปฏิสาสิคุณากโรปิยังมะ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 มานสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาตัสสะพุทธังสรังกัจฉามิธัมมังสรังกัจฉามิสังฆังกัจฉามิตุติปทังสรังกัจฉามิตุติธัมมังสรังกัจฉามิตุติสังฆังกัจฉามิตะพุทธังสรังกัจฉามิตติธัมมังสรังกัจฉามิตติมิสังฆังกัจฉามิอิรชาตตระชาติหังโยนังปิสัมมโลบุสพุทธโสมนัสริตาโทพระสัมสามิตาเทพะข้าพุทธตวะข้าวาโทโนวาวาวาวิสุนสังตีปามาจุปนิวสังวุสังวิตาโบกายปะอุปัสสะสุเหปยาสโสโสสะอาอานิติสสุเมมันผู้จานาวิเวอสังสโรบุสัพพุพาอิสวสุสเวอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนามิมนาตังโสอิตังวิติตินะมาปะทานะมาปะทานะมาปะทาจะปะกสะจะปะกสะจะปะกสะนาจาริตินาจาริตินาจาริติ มหาบุญโยมหาระโพภวันตุเมนะมังนะมีนะดีนังงามนะมหามุญโยมหาระโพภวันตุเมวิรัตโยวิรโคนายังวิรังสาวิรัตสีวิรัตสาวิเรทิโยมพุทธสามานีมามังพุทธศาสวาหมสัมติสามีเพ่งเพ่งกาภาหาระเดิมพุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกธรรมังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกสังฆังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกน้ำเปิดบุญโมเปิดรามีพุทธเปิดวาสนาธาเปิดจิตเจ้าเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดเทด้วยวันนั้นโมพุทธายัมยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดรับดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ด้วยยะตาพุทธโมนะนะมะปะพะพุทธังธรรมังสังฆังนะมังนะมีนะดีนะงามมาเปิดทั้งหน้าบ้านเปิดทั้งหลังบ้านเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดทั้งทรัพย์บาดาลเปิดดวงเศรษฐีเปิดมหาบารมีด้วยอิติปิโสภควาเปิดโชคเปิดลาภนังการระบาดนี้อินทสวังมหาอินทสวังพรหมสวังมหาพรหมสวังจักรเวติสวังมหาจักรวาติสีวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสีสวังมหาสีสีสวังมุนีสวังมหามุนีสวังน้ำมังน้ำมีในดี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 เปิดเปิดเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆเปิดเปิดโซ่เปิดลาภเปิดอิติปิโสภควานโมทายยาตาพุทธวนายติปิกนังน้ำมังน้ำมีเปิดทั้งหน้าบ้านเปิดทั้งหลังบ้านเปิดสังสารบาดาลเปิดอิติปิโสภควาพุทธังเปิดธรรมังเปิดเปิดเปิดโซ่เปิดลาภเปิดอิติปิโสภควานโมทายยาตาพุทธโมนะอิตินะชาลิตินะชาลิตินะชาลิตินะเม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 ตินะมาปะทานะมาปะทานะมาปะทานโชคอิติปิโสภควายังยังยังอุปคุตโตมาจะมหาเทโลยังยังอุปคุตตังจะมหาเทลังมหาราโพมหาบุญโยมหาราโพภวันตุเมมหา ลาโภมหาพันโยพระวรีติปิโสภควันมหาพรหมามหาเทวาวรขันตุสัพพทาอิติปิโสภควาปสิทธิปสิทธิพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธสำเร็จธัมโมสำเร็จสังโฆสำเร็จโดยเร็ววันสัพพันนาตริอิติปิโสภควานโมทายยตาพุทธวากีกติอิติปิโสภควานโมทายยตประกาตริอิติประกตัง พุทโธพุทโธอิติปิโสภควา
สา
สาธุ
ธุค่ะ
เอานะครับ
มาเบิ่งขันน้ำมนต์นำกัน
เวลามันก็สั่นจิต
ขันน้ำมนต์ได้แล้ว เวลากระชั้นชิดท่านผู้ชมนะครับพระอาจารย์เพิ่นก็จะ
เป็นโรคโปนะคะ
ไปลงอุโปงมื้อนี้เป็นวันพระเป็นวันพระนะพี่น้อง นะครับ เปิดดวงนะพระอาจารย์ก็ได้บอกอยู่นะครับผมผู้ดวงดี กระดวงเปิดมาครับพระอาจารย์ ครับ เอาเดี๋ยวพระไอ
มันมีผู้บ่สบายนำอยู่ในมีผู้
ครับโอ
โอ้
้
ค่ะ
นะครับ เบิ่งเลขขันน้ำมนต์น้ำกันท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ ปาด
ตัวใดละบ่าวเฒ่า
เห็นเลขหยัง เลขสามบ่ เลขสามกับเลขหยัง อันนี้เลขสามตัวใหญ่ๆนี่
ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาบ้างนะคะ
30บ่
เลขขันน้ำมนต์
32 30 32ท่านผู้ชม32 30นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าใจพระอาจารย์เขียนให้นะพี่น้อง งวดวันที่1กันยายน2567ได้อพี่น้องได้อหรือผู้ใด มัก ลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่งมื้อนี้วันจันทร์
ค่ะ
วันจันทร์ที่
19 สิงหาคม
19 นะครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวให้
ค่ะพระอาจารย์เพิ่นสวดให้แล้วกลางคืนก็จะสวดให้อีกรอบสองนะคะ
พระอาจารย์ เขียนให้ ครับ
มีผู้บ่สบายอยู่ผู้หนึ่งแม่นบ่คะ
มีหลายคนอยู่ที่บ่สบาย
ครับพระอาจารย์
โอ้ค่ะ
เจ็บป่วยอ่อนแอ
เห็น FC ผู้บางคนว่าเปิดแล้วก็คือดวงบ่ดีหรือเป็นจังใดครับ
หมอ เฮาต้องแก้ตัวนี้ให้เขาเจ้าพร้อมนะกลางคืนนะสวดแก้ให้เขาเจ้า
สวดแก้นะครับพระอาจารย์ก็จะสวดแก้แต่สวด
ค่ะ
ตอนกลางคืนนี่พระอาจารย์จะสวดใหญ่ให้เลยพี่น้อง นะครับ ดวงกะ แล้วแต่บ่ครับพระอาจารย์ ผู้ดวงดีก็จะดวงดี แม่นบ่ครับ เอาท่านผู้ชม นะครับ เอาบาท
รัฐบาลไทยนะ
โอ้ อันนี้รัฐบาลไทยนะคะ
รัฐบาลไทย เอาสาธุพี่น้อง
สาธุนะคะ
แต่ว่า
นะครับเอาเบิ่งน้ำกัน นี่ครับท่านผู้ชม ปาด
กันศูนย์มากคือตัวนี้
ศูนย์มากขึ้นตัวใดครับพระอาจารย์
นี่นะนี่ยอด
ศูนย์มากขึ้นตัวนี้
ยอดตัว
พระอาจารย์ว่า
โอ้ยอดตัวนี้ปะคะ
กันศูนย์มา
บ่เขียนใส่บ่เขียนใส่บ่พระอาจารย์
สาธุ
เอาไป
เอ้า
เอา
บ่าวเฒ่าคือว่าจะไปหาลอตเตอรี่
จังว่าอยู่ นี่
ค่ะ
เห็นอยู่ในนี่
901
นี่พี่น้อง
ค่ะ
เอานะครับ สองตัวตัดเอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนเลขขันน้ำมนต์ลงไปให้นำ พระอาจารย์ก็จะ มื้อนี้พระอาจารย์รีบท่านผู้ชม เป็นวันพระ พระอาจารย์จะไปลงอุโปนะครับ พระอาจารย์เพิ่นรอบ่าวเฒ่านะครับ ขันน้ำมนต์ 3230 นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ สาธุครับพระอาจารย์
สาธุค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้พระอาจารย์แสงเพิ่นโผดภายเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอเพิ่น เพิ่นจึงเขียนให้นะพี่น้อง หาผู้มักนะครับ บ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ ป๊าด ปานพระอาจารย์ฮู้นะว่าบ่าวเฒ่าจะไปหาลอตเตอรี่ตัวใดพี่น้อง
แต่ว่าพระ
บ่าวเฒ่าจองไว้คือ 91 แต่ว่าบ่าวเฒ่าอยากไปหานี่นะครับ 091 นะครับ
ที่จริงจะเป็น 109 นะคะ พระอาจารย์เพิ่นเขียนให้ 901 นะคะผู้ชม
พระอาจารย์
ค่ะ เพิ่นก็บอกว่าถ้าเป็นศูนย์จะมา 09 นะคะ แต่เพิ่นเขียนให้ตัวนี้
09 นะครับผม
ค่ะ
09
ตัดเอาเนาะค่ะ
ตัดเอาพี่น้อง แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นเน้นบอกคือตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ 09 เขียนแยกออกมาให้นะครับ มี 972 791 นะครับ 901 อันนี้เลขขันน้ำมนต์นะครับ บ่าวเฒ่าเห็นเป็น 30 กับ 32 นะครับ ผู้ใดมักลาวพัฒนาพี่น้อง <laughs> 72 91 90 79 นี่นะครับ ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ จะ 90 91 72 97 นี่ 92 นี่ ตัดเอาในนี่นะครับ เอาเลขขันน้ำมนต์เบิ่งอีกทีหนึ่ง สาธุ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะรดน้ำมนต์ให้พี่น้องนะครับผม เอาให้โชคให้หมานนะครับ มาเปิดดวงนำพระอาจารย์ให้แล้ว เอฟซีนะครับ ให้โชคให้หมานสู่คู่สู่คนนะครับ เปิดโชคเปิดลาภนะครับ อันนี้ก็ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่พี่น้อง 9779 นี่ก็งามเด้อ ตัดเอานะครับ 72 92 91 นี่ 90 01 ตัดเอาในนี่นะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่ารดน้ำมนต์นำพระอาจารย์ก่อนครับ
เจริญพรสมความมุ่งมาดปรารถนาสมทุกประการเด้อ
ครับผม
ทุกผู้ทุกคน
สาธุ สาธุครับ